รีวิว ห้า เกมสล็อต พี จี ในตำนานให้ทุกคนได้รู้จักกันนะครับ ไปเริ่มที่เกมแรกกันเลยนะครับ เกมแรกนะครับ Fortune God นะครับ เป็นเกมที่มาในแนวอาแปะกับอาตี๋สองคนนะครับ ซึ่งจะมีค่า อาร์ ที พี หรือว่า Return to Play นะครับ ที่เป็นอัตราการจ่ายเงินคืนของสล็อตนะครับ สูงถึง เก้าสิบห้าจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ และรูปแบบเรียวนะครับ จะมาใน ห้า เรียว สาม แถว จะมีทั้งหมด หก สัญลักษณ์ด้วยกันนะครับ และรางวัลทั้งหมดสูงถึง สามพันหกร้อย เท่ากันเลย เกมที่สองนะครับ เป็นเกม Journey to the Wheel นะครับ เป็นเกมการเดินทางสู่ความมั่งคั่งของไซอิ๋วนั่นเองนะครับ ในรูปแบบเกมนะครับ ก็จะเป็น ห้า เรียว สาม แถวนะครับ แล้วก็ค่า Return to Play นะครับ จะอยู่ที่ เก้าสิบหกจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะครับ และจะมีสัญลักษณ์ทั้งหมดนะครับ สิบ สัญลักษณ์ด้วยกันนะครับ ซึ่งรางวัลสูงสุดนะครับ จะอยู่ที่คูณ แปดพัน เท่ากันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับเกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ เกมอันดับที่สามก็คือ Gem Saver Sword นะครับ ซึ่งมาพร้อมกับธีมที่น่าสนใจนะครับ เป็นเกมที่มีวงล้อพิเศษแบบ ห้า เรียวหนึ่งแถวนะครับ จะมีสัญลักษณ์ทั้งหมดนะครับ สิบเจ็ด สัญลักษณ์ด้วยกัน ค่า อาร์ ที พี หรือ Return to Play สูงถึง เก้าสิบห้าจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ กันเลย และรางวัลสูงสุดนะครับ ถึงคูณ สองพัน กันเลยทีเดียวมาถึงอันดับสี่นะครับ Santa Gift Rush นะครับ เป็นเกม Santa แห่งเมืองหิมะนะครับ ค่า อาร์ ที พี นะครับ สูงถึง เก้าสิบหกจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว และเป็นรูปแบบเกม ห้า เรียว สาม แถวนะครับ รางวัลสูงสุดนะครับ คูณ เก้าพัน เลยทีเดียวนะครับ และจะมีสัญลักษณ์ทั้งหมดนะครับ สิบ สัญลักษณ์ด้วยกันของเกมนี้นะครับ สามารถเข้ามาทดลองเล่นได้เลยนะครับ กับ Santa Gift Rush นะครับ ถัดมาเกมสุดท้ายนะครับ เป็นเกม Summon and Conquer นะครับ เป็นเกมที่มีสัญลักษณ์ทั้งหมดนะครับ สิบ สัญลักษณ์ด้วยกัน และจะมีค่า อาร์ ที พี นะครับ สูงถึง เก้าสิบเจ็ดจุดยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว และการชนะการเดิมพันนะครับ สูงถึงคูณ สองพัน กันเลยทีเดียว และรูปแบบเกมนะครับ จะมาในรูปแบบ ห้า เรียว สาม แถวของเกมนี้นะครับ บอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเกมที่เรารีวิวไปนะครับ หวังว่าท่านคงจะชอบนะครับสำหรับ ห้า รีวิวเกม สล็อต พี จี ในตำนานนั่นเองนะครับ หากใครชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ให้เราด้วยนะครับ